อึ้งทั้งวงการ เปิดจำนวนเงิน เบสท์รักษ์วนีย์ เปย์คุณแม่วันสำคัญ ทั้งคนบันเทิงและชาวเน็ตต่างชื่นชม เบสท์รักษ์วนีย์ คำสิงห์ วัย ยี่สิบสี่ ปี ที่เป็นหัวหน้าครอบครัว ทำงานหาเงินใช้หนี้ให้ครอบครัว และทำให้ครอบครัวสุขสบาย ซึ่งเราจะเห็นว่าสาวเบสนั้นดูแลคุณพ่อคุณแม่ดีมากๆ เปย์ฉ่ำทุกๆวันสำคัญ อย่างล่าสุดวันแม่ปีนี้ สาวเบสก็จัดเต็มเซอร์ไพรส์โอนเงินให้คุณแม่เป็นจำนวน หนึ่งแสน บาท โดยโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นระบุว่าสุขสันต์วันแม่ช้อปปิ้งบ่อยๆ ใช้ชีวิตให้เต็มที่ ให้มีความสุขนะคะคุณแม่ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแห่คอมเมนต์ชื่นชม ทั้งบอกว่าใจฝากไว้ที่แม่ เพราะอะไรพูดได้ไหม โห สาธุไอเด็กดี น่ารัก ให้ใครก็ไม่เหมือนให้แม่ ย้อนกลับมาร้อยเท่าพันเท่านะเบส น่ารักอบอุ่นที่สุดน้องเบส น้องโบ๊ททำหน้าที่ลูกได้ดีที่สุดค่ะ เป็นต้น